สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้ววันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเพราะเรามีกิจกรรมเติมเงินนะครับเติมเงินรับตัวละครฟรีเราก็ยังมีการเติมเงินรับ เขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ฟรีด้วยนะครับในวันที่ 24 ถึง 26 เมษายนนี้ 3 วันเท่านั้นนะครับ 3 วันเท่านั้นต้องบอกว่าคุ้มมากๆเนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยน้องเติมเงินเพียงแค่ 99 เพชรเท่านั้นนะครับแล้วก็รับตัวละครไปฟรีเลยส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเติมเพียงแค่ 399 เพชรเท่านั้นแล้วก็รับตัวละครไปฟรีๆเช่นเดียวกันนอกจากนั้นนะ บางคนบอกว่ามันฟรีไงพี่อาร์ตอ่ะก็เติมเงินน่ะ เติมเงินแต่เงินน้องอ่ะสามารถเอาไปซื้ออย่างอื่นได้แล้วก็ได้ตัวละครฟรีเป็นของแถมไม่ใช่ว่าให้เติมเงินมาแล้วเอา 99 เพชรไปซื้อตัวละครถูกไหมมันเป็นการแถมตัวละครจากการเติมเงินเพราะฉะนั้นมันคือการได้รับตัวละครฟรีจากการเติมเงิน 99 เพชรเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวละคร รีวิวมอไซค์ก่อนละกันเดี๋ยวตัวละครน่าจะนานเนาะ มอเตอร์ไซค์นี่ มอเตอร์ไซค์เคโอไนอยู่ไหนวะ มอเตอร์ไซค์เคโอไน เอาหาย นี่ มอเตอร์ไซค์เคโอไนจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าจำตำแหน่งที่จอดรถเหมือนเดิมสีขาวฟ้าตัวนี้ก็399เพชรอะแล้วเพชรก็เอาไปซื้ออย่างอื่นได้อะมีของให้ซื้อเยอะแยะมากมายช่วงนี้นะครับเมื่อวานก็เพิ่งมีแรงค้าแห่งความมืดใช่ไหม แล้วก็วันนี้ก็มี เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้เพิ่งมีแรงค้าแห่งความมืดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีอะไรหรือเปล่านะ นั่นแหละ เติมไปเถอะเชื่อพี่นะ399เพชรเองถูกๆมอไซค์งั้นๆนี่ มาที่ตัวละครกันบ้างดีกว่าตัวละครอธิบายยาวนิดหนึ่งนะสำหรับตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้นะที่มีชื่อว่าเชนนะครับเชนเนี่ยเป็นตัวละครที่ เหมือนเป็นนักแข่งกีฬา extreme นะครับ งานอดิเรกคือท่องเที่ยวเราสามารถอ่าน เขาเรียกว่า ลิงก์ไปไม่ติดนะความจริงจะมีแบบว่าพวกข้อความเนื้อเรื่องของตัวละครไปให้อ่านได้นะครับอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะมีใช่ไหม ตัวไหนดี
ฉันกับนาย เราคือทีม
อ้าวค้างเหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปแจ้งให้นะครับว่ามันค้าง ตัวละครเชนก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถ skill แบบกดใช้นะครับแต่ก่อนที่จะไปตัวละครเชนช่วงนี้มีคนถามว่า skill เคลลี่หายไปไหน ขี้เกียจจะบอก
I love feeling the
skill เคลลี่นะครับถ้าน้องเปลี่ยนเป็นร่าง EVO แล้วมันจะรวมอยู่กับ skill ปกตินะคือปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าน้องจะได้ความไวในการวิ่งแค่ 6% ตามนี้นะครับพอเป็นร่างพิเศษนะครับมันจะได้แต่ damage ที่เพิ่มขึ้นแต่รอบนี้เราเปลี่ยนก็คือความเร็วในการวิ่งก็เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องงอแงว่า skill เคลลี่หายไปไหน มันยิงแรงขึ้นด้วยแล้วก็วิ่งเร็วเท่าเดิมนะครับใช้ skill นี้ได้เลยเห็นไหมมันบอกว่าความเร็วเมื่อใช้ปุ่มวิ่งเพิ่มขึ้น 6% แล้วก็มี skill ปลุกพลังให้ด้วย ตามนั้น กลับมาที่ Xayne ของเราเดียว Xayne เนี่ยความสามารถ skill ของเขาก็คือ จะเพิ่ม damage ต่อ Ice Wall แล้วก็โล่นะครับตั้งแต่ 40 ไปจนถึง 100% ที่เลเวล 6 นะครับเป็นระยะเวลา 10 วินาที cooldown จะลดลงตั้งแต่ 150 ไปจนถึง 100 นะนอกจากนี้เรายังได้ HP ชั่วคราวเพิ่ม 80 หน่วย HP ชั่วคราวมันจะต่างกับ HP ปกติตรงที่ว่ามันสามารถกดแล้วเลยขึ้นไปได้ นะเลยขึ้นไปได้ ยกตัวอย่างเช่น HP น้องมีอยู่ 200 น้องกดปุ๊บจะกลายเป็น 280 แล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจนถึงระดับปกตินะครับ ใช้อะไรใช้ทำไมใช่ไหมตัวนี้ต้องบอกออกมาว่าต้องบอกเลยว่ามันออกมาเพื่อ เคาน์เตอร์ตัวละครที่ชอบใช้โล่หรือว่าชอบใช้ เกราะชอบใช้ Ice Wall ทั้งหลาย ในอนาคตตัวละครเรามีมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ต้องกลัวแต่พี่ก็คาดว่ามันน่าจะมีตัวละครที่ใช้โล่หรือว่าใช้เพิ่มความสามารถในการใช้ Ice Wall เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้จะดีมากๆนะครับเติมเงินแค่99เพชรเก็บไว้ก่อนดีกว่าคือเก็บไว้แล้วจะไม่ใช้หรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าอนาคตอาจจะต้องไปซื้อในร้านค้าราคา499เพชรอะไรเงี้ย อันนี้มันแค่รับฟรีนะ damage ที่เพิ่มขึ้นต่อ Ice Wall และโล่หมายความว่าปกติน้องยิง Ice Wall กับโล่10 นัดถึงแตกถ้าใช้ตัวนี้กด skill จะยิง5นัดแตก ก็คือจะช่วยเพิ่มความไวในการยิงแล้วไอ้ความไวในการทำลาย Ice Wall แล้วไม่ใช่แค่มันจะทำลาย Ice Wall จากระยะใกล้นะน้องยิงจากระยะไกลก็ได้สมมุติว่า น้อง ยิงจากแบบเป็นคนใช้ Barrett ปกติต้องใช้3นัดเจาะหรือ2นัดเจาะอันนี้อาจจะแบบแตกในนัดเดียวแตกใน2นัดก็ได้นะครับ ลองดูลองดูเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายช่วย cover เพื่อนก็ดีหรือว่า ถ้าเป็นคนที่เข้าไปชาร์จอันนี้ก็ต้องไปลองใช้ดูนะครับว่าช่วงนี้ meta คนใช้ Chrono เยอะขนาดไหน meta หมายความว่าเป็นสิ่งที่แบบคนใช้เยอะๆนะเขาเรียกว่า meta ถ้ามีคนใช้ Chrono เยอะตัวละครตัวนี้ก็ดีนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถทำลายเกราะ Chrono ได้เร็วกว่าปกติด้วยเอาง่ายๆคือน้องใช้เวกเตอร์ชาร์จแบบ Chrono แตกนะหาย Chrono มีเหมือนไม่มีนะชาร์จได้ไวมากๆแต่สำหรับ Ice Wall ก็ต้องบอกว่ามันดีกับไม่ดีต่างกับสกายเลอร์ตรงที่ว่า ตัวนี้อาจจะทำลาย Ice Wall ได้ช้ากว่าสกายเลอร์นิดนึงถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ปืนที่มีความสามารถในการยิง Ice Wall ได้เร็วอย่างเวกเตอร์หรือว่าพวกปืนเจาะ Ice Wall แรงอย่าง M82B Barrett นะสกายเลอร์จะทำลายได้ไวกว่าแต่ว่าตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือถ้าเกิดเราใช้ปืนที่มีความเร็วในการยิงสูงๆเนี่ยหรือว่าเป็นปืนที่สำหรับเจาะ Ice Wall เนี่ยตัวนี้จะทำลาย Ice Wall ได้ค่อนข้างเร็วเดี๋ยวเขาไปใช้ให้ดูในเกมแล้วกันโซนฟรีสไตล์ว่า ใช้กับไม่ใช้อ่ะ Ice Wall มัน แตกไวต่างกันขนาดไหนนะครับ ปืนอะไรเดี๋ยว Barrett หรือ Barrett เลยปกติช่วงนี้เราใช้ได้เจาะ ice wall Barrett ป่ะแต่ Barrett อาจจะเห็นไม่ชัดมากพี่ว่ามันอาจจะแบบ2นัดเหมือนกันหรือแบบเนี้ยนะครับไม่ค่อยได้เห็นความต่างมากเดี๋ยวไปลองใช้ให้ดูแล้วกัน แต่ถ้าเป็นอย่างปืนแบบ MP40 หรือ Vector เนี่ยน้องจะเห็นความต่างแบบชัดมากๆนะครับ ลองดู สมมุติตั้ง นะแล้วก็เป็น Barrett ยิงนะครับ3นัดแตกนะครับสำหรับ Barrett มาแล้วนะครับ skill ลองปั๊บ นี่2นัดนะ2นัดแค่นั้น ice wall แตกทันที ไปดูปืนอื่นกันบ้างนะครับอย่างเวกเตอร์ว่าจะเร็วกว่ากันขนาดไหน มาดูนะครับสำหรับเวกเตอร์นะอันนี้คือแบบไม่มีนะ กระสุนเหลือประมาณ7นัด นะกระสุนเหลือประมาณ7นัด ก็คือใช้ไปประมาณ20นัดนะครับใช้ไปประมาณ20นัด มาดูแบบหลังจากที่เราใช้ skill กันบ้าง จะ เจาะ ice wall ได้แรงขนาดไหน เอา skill แป๊บ skill มาละ สมมุตินะครับ กด skill กระสุนเหลือ17นัดเห็นไหมครับ จาก27เหลือ17นัดเท่ากับว่ามันต่างกัน10นัดนะก็คือจากที่เราต้องยิง20นัดเนี่ยเราเหลือการยิงแค่10นัดเท่านั้นสำหรับเวกเตอร์ในระยะเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ทำให้เราเจาะ ice wall ได้เร็วมากๆนะและรวมไปถึงเกราะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกราะของโคโน่หรือว่าเนี่ยนะเขาจะมีตัวละครที่ เกราะ หนาๆออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ตัวนี้ก็ทำให้เราสามารถเจาะได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าอย่าไปกลัวโคโน่มากเพราะว่าโคโน่เนี่ยมันก็มีการสร้างเกราะใช่ไหมแล้วก็ เขาเรียกว่าไงนะสร้างเกราะแล้วก็ยิงออกมา เพื่อที่จะป้องกันตัวเองแต่ตัวนี้ตอนที่กด skill อ่ะเขาได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็สามารถเอาไปถัวๆกันได้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เติมไปเถอะ99เพชรอะน้องนะจะไม่เอาก็กระไรอยู่ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็399เพชรอยากได้ก็เอาไม่อยากได้ก็แล้วแต่นะครับ24-26 เมษายนนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย